สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์นี้พร้อมๆกันได้เลยครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมีการเปิดเผยว่าในตอนนี้นะครับเจ้าเทรนต์เนี่ยพยายามเรียกศักยภาพร่างกายของตัวเองให้กลับมาในจุดที่สุดยอดมากที่สุดเพื่อที่จะเตรียมตัวพบกับปรีซีซั่นในช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับในซีซั่นก่อนเนี่ยในช่วงต้นแกก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับเนื่องจากก็เล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฟอร์มโดยรวมเนี่ยออกทะเลแบบกู่ไม่กลับเลยนะครับเพียงแต่ในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยโชคยังดีที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับจับแกไปเล่นในตำแหน่งกองกลางและเลยทำให้แกเนี่ยสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งนะครับทั้งที่เป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดก็ตาม ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างเดอะไทม์ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้นะครับเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยพยายามเรียกความฟิตของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเขาเนี่ยปั่นจักรยานวันละหลายๆชั่วโมงนะ แล้วก็ได้ทำการเดินทางไปปีนเขาในหลายต่อหลายที่นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะทำให้สภาพร่างกายของเขาเองเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าฟิตพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในซีซั่นที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตอย่างเป็นทางการของทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะได้เล่นในตำแหน่งไหนนะครับจะได้เล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะขยับกลับไปเล่นในตำแหน่งเดิมก็คือแบ็คขวานะครับอันนี้ก็คงจะต้องลุ้นกันอีกทีในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นนี้นะครับ ทีนี้มาเกาะติดสถานการณ์ของเจ้าลาเวียต่อเลยนะครับในปัจจุบันนี้ทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าต้องการราคาของลาเวียขั้นต่ำอยู่ที่50ล้านปอนด์เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับข่าวของลาเวียเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาสักนิดนึงนะเนื่องจากทางลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปรู้สึกว่าจะ2ครั้งแล้วนะครับเพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยก็ถูกเซาท์แฮมป์ตันตอบปฏิเสธกลับมานะครับหลักๆก็คือเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแกต้องการค่าตัวของลาเวียอยู่ที่ประมาณสัก50ล้านปอนด์นะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ยคิดว่าประมาณสัก40ล้านปอนด์น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดนะครับทำให้ทั้งสองสโมสรนั้นไม่สามารถตกลงกันได้ณจุดนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่อที่ชื่อว่าฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมารายงานข่าวเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับตามข่าวเขาบอกว่าในตอนนี้นะครับมี2แข้งของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนี่แหละต้องการที่จะย้ายออกจากทีมนะครับคนแรกก็คือไอ้เจ้าเจมส์วอร์ดพลาวส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเจ้าลูมิโอลาเวียคนนี้นี่แหละ ซึ่งเห็นบอกว่านักเตะ2คนนี้นะครับยังคงต้องการที่จะค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เรียกร้องให้ถ้าหากมีทีมไหนก็ตามที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาก็ให้ปล่อยเขาทั้งคู่ออกไปได้เลย ซึ่งทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ประเด็นก็คือพวกเขาคิดว่าไหนๆก็คงจะต้องเสียนักเตะ2คนออกไปจากทีมในเวลาใกล้ๆกันนะครับก็อยากจะได้ค่าตัวที่มันเหมาะสมที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไปดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งนี้ได้นะครับและเงินจำนวนที่พวกเขาต้องการก็ยังคงอยู่ในระดับประมาณสัก50ล้านปอนด์เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียที่กำลังเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับในดีลนี้เนี่ยทางเด็กหงทุกๆคนก็อย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับเพราะสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคยังคงออกมายืนยันชัดเจนว่าในดีลนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าเต็มที่อยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ในหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่มเงินในระดับ50ล้านปอนด์เพื่อที่จะเซ็นสัญญาไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียคนนี้เข้าสู่ทีมหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเคเฟรนตุลามต่อเลยก็แล้วกันนะครับเมื่อคืนมันมีนักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมารายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับดีลนี้ที่มันเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็สำหรับไอ้เจ้าเคเฟรนตูลามนะครับแข้งในตำแหน่งกองกลางของสโมสรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะได้เขาเข้ามาเสริมทีมนะครับซึ่งในช่วงต้นของตลาดนักเตะเนี่ย มีการเปิดเผยจากหลายๆสื่อนะครับว่าจริงๆลิเวอร์พูลใกล้แล้วนะครับที่จะปิดดีลเขาได้นะเพียงแต่นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวในระดับที่1นะครับแกได้จัดรายการที่ชื่อว่า Here We Go Podcast นะครับแล้วก็ได้อัปเดต ข่าวเกี่ยวกับไอ้เจ้าเคเฟรนตูลามแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับโดยเขาพูดถึงดีลนี้เอาไว้ประมาณว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าดีลของเคเฟรนตูลามกับลิเวอร์พูลมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันคืบหน้าสักเท่าไหร่นะ ประเด็นก็คือลิเวอร์พูลคิดว่าค่าตัวของเขานั้นมันแพงเกินไป แต่ไม่ใช่สำหรับสโมสรนี้พวกเขาคิดว่าเงินจำนวนนี้มันเหมาะสมแล้ว แล้วก็รวมถึงเงินเดือนด้วยรู้สึกว่าทางเคเฟรนตูลามจะเรียกเงินเดือนที่ค่อนข้างแพง ดังนั้นทำให้ดีลนี้เนี่ยมันกลายเป็นดีลที่มีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดชะงักลง แต่สิ่งที่มั่นใจได้เลยก็คือในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเกาะติดสถานการณ์ของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดและถ้าหากมีอะไรที่มันเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะเอาข่าวมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันเหมือนเดิม โรมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวของนักเตะที่ชื่อว่าแปชูกันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งทีมล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจของเขาอยู่นะครับก็สำหรับไอ้เจ้านักเตะที่ชื่อว่าแปชูคนนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่รู้เกี่ยวกับเขานะครับก็เดี๋ยวจะอ่านตามข่าวไปเลยก็แล้วกันนะตามข่าวเขาบอกว่าในตอนนี้แข้งรายนี้อายุ 23 ปีนะครับเล่นให้กับสโมสรโตริโน่ ลีกในประเทศอิตาลีนะครับซึ่งก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับโตริโนเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแกเนี่ยเคยลงเล่นให้กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวหลักด้วยนะครับ ซึ่งในตลาดครั้งนี้นะครับเขาเนี่ยตกเป็นแข้งที่เป็นเป้าหมายของหลายๆสโมสรแต่ว่าหลักๆแล้วจะเป็นเฉพาะในลีกอิตาลีเสียมากกว่านะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมล่าสุดนะครับที่กำลังให้ความสนใจไอ้เจ้าแข้งรายนี้ โดยตามข่าวนะครับเขาให้รายละเอียดเอาไว้ด้วยนะครับว่าในตอนที่แข้งรายนี้เนี่ยเพิ่งจะอายุ17ปี แกเนี่ยเคยเดินทางเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับสโมสรด้วยนะครับเพียงแต่ในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ผ่านนะแล้วก็เลยไปทดสอบกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับซึ่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยชอบมากๆก็เลยจับเขาเซ็นสัญญาในระยะเวลาประมาณสัก3ปีนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นแข้งในตำแหน่งตัวจริงของอาแจ็กซ์ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ซึ่งนอกจากที่ทางสื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ลงข่าวนี้เอาไว้นะครับมันมีอีกหนึ่งสื่อในประเทศอิตาลีอย่างตุตโต้สปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรโตริโนพิจารณามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับโดยเงินที่ยื่นเข้าไปรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30ล้านยูโรหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ25ล้านปอนด์นะเพียงแต่ในเบื้องต้นก็ถูกสโมสรโตริโนปฏิเสธมาก่อนนะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในหลังจากนี้ก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อได้อ้างว่าจำนวนเงินที่ทางโตริโนต้องการเกี่ยวกับดีลของเจ้าแปลชูคนนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก40ล้านยูโรหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ34ล้านปอนด์นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายที่เงินจำนวนนี้ ก็ให้ยื่นเข้ามาได้เลยนะครับพวกเขาก็พร้อมที่จะประเคนให้เจ้าแข้งนี้ออกจากทีมในทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าข่าวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมีค่อนข้างเยอะนะผมก็จะพยายามเลือกข่าวที่ดีที่สุดมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันในทุกๆวันนะครับยังไงถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับมันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์แอนไซโยนาระและสวัสดีครับ